เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็เป็นงานแถลงข่าวนะครับก้าวด้วยธรรมครั้งที่เก้านะครับเป็นงานวิ่งซึ่งจริงๆแล้ว เน้นวิ่งไหมก็เน้นร่วมสนุกมากกว่า แต่ว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยแกนหลักของคอนเซ็ปต์อันนี้มันคือการสนับสนุนโรงพยาบาลที่ยังขาดแคลนเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ สิบเก้า โรงพยาบาลนะครับทั่วประเทศไทย อยากให้ทุกคนมาสมัครกันเยอะๆครับ จะออกวิ่งนะครับปล่อยตัววันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ลานคนเมืองนะครับ
เพราะตอนนี้
มีสองระยะทั้ง ห้า โลทั้ง สิบ โล เลือกได้ตามสะดวก ร่วมบุญกันครับ
ตอนนี้ โดมก็เน้นวิ่งเนาะออกกำลังกายทุกเช้าเป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ครับพี่ก็ดีนะผมว่ามันเป็น รูทีนใหม่ที่เราเอามาทำแล้ว มันเกิดประโยชน์กับงานด้วยกับสุขภาพด้วย ทั้งสมรรถสมรรถนะในเรื่องของงานมันดีขึ้นน่ะ สมรรถนะในเรื่องของการ เล่นคอนเสิร์ตร้องเพลง ผมว่ามันก็ ทนขึ้นยืนระยะได้นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีครับได้ประโยชน์ทั้งในเรื่องงานด้วยสุขภาพด้วย
เห็นคนมา มาเม้นกันเยอะเนาะในเรื่องของโดมออกกำลังกายทั้งเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างนี้
ครับ
เมนคือเสื้อผ้าเป็นไงบ้างคะกระแส
<laughs> ก็ตามสไตล์ครับเฮฮากันไปอย่างนั้นนะครับ ก็ เอ่อเชียร์บ้างขำบ้างซูมบ้าง save บ้างอะไร <laughs> แล้วแต่ แต่ก็ผมว่าจริงๆสำหรับสาย คนชอบวิ่งมันก็เป็นแค่ ชุดวิ่งอะครับ มันไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นมันก็ไม่ต่างกับ ชุดนักกีฬาว่ายน้ำชุดนักกีฬาปั่นจักรยาน ชุดอะไรที่มันต้องการการที่มันเป็น เป็นเป็น bodysuit รัดรูปอะไรเงี้ย มันก็มักจะมีคนแบบ เอ้ย เห็นตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยใช่
ตอนนี้ก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆเลยใช่ไหมเห็น
งานลงเรื่อยๆอยู่ครับพี่ แล้วก็มีธุรกิจมีจริงๆแอบหลายอย่างเหมือนกันแหละ ก็พยายามแบ่งๆกันไป จริงๆควรจะต้องทำให้เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำ
เห็นคร่าวๆก็จะมีโปรเจกต์ร่วมกับน้องดัง
อ๋อกระดังนั้นเป็นเป็นเหมือน side project ครับ ก็ดังเขาก็โทรมาชวน ว่าเขาอยากจะทำอัลบั้มใหม่ แล้วก็มีโปรเจกต์มีคอนเสิร์ตมีอะไร ซึ่งซึ่งก็ดีดีใจกับเพื่อนด้วยนะครับ เพราะเพื่อนก็โอ้ยหยุดดังไม่ได้รับงานเป็น ยี่สิบ ปีนะ ก็หยุดไปเลย ตอนนี้ก็เหมือนกับเขาก็อยากจุดประสงค์เขาก็ดีนะครับเขาอยากจะสร้างเหมือนกับเป็น memory ไว้กับกับชีวิตของเขาอะไรเงี้ยเราบอกดีแล้วดังเอ่อดังเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมีมีคนที่มีเสียงที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อยากให้กลับมาทำงานที่ตัวเองรักเขาก็เลยบอกเฮ้ยไม่ได้แล้วแกงั้นแกต้องมาร้องด้วยกันหน่อยสักเพลงหนึ่งก็มองหากันว่าเอ้ยเราจะเอาพี่คนไหนดีที่ถ่ายทอดเรื่องราวไหนๆโดมกับดังมาร้องด้วยกันอ่ะผมว่ามันจะเป็นโปรเจกต์เล็กๆมันก็ไม่ได้หรอกครับดังเองก็บอกเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะโดมผมแรกก็กล่าวว่าทำกันเองไหมบอกไม่ได้ต้องไปเชิญพี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะครับก็พี่หนึ่งก็แน่นอนทุกคนรู้จักอยู่แล้วแต่งเพลงดังๆมากมาย เพลงละครเพลงภาพยนตร์เองอะไรเองแล้วพี่หนึ่งก็แต่งเพลงแรกในชีวิตโดมและได้รางวัลพิฆเนศทองคำด้วยก็คือยิ่งรักเธอ ก็เลยโอเคเห็นควรว่าให้พี่หนึ่งมาเขียนเรียบร้อยครับ ตัวเพลงเสร็จแล้วรอฟังกันเร็วๆนี้ครับ
เป็นสไตล์ไหนอะคะ เนื้อเพลงเนื้อหา
ก็เป็นเพลงรักที่มันผมว่าร่วมสมัย ทำนองทำเนิงก็ คน เก้าสิบ ก็ฟังได้ไม่ยาก คนยุคปัจจุบันก็ฟังได้ง่ายๆครับ
อืม จะมีมีมไหมคะ
มีเหรอพี่ ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องลองดู ต้องลองดูว่า แม่นายเขาจะจัดอะไรมา
โอเคฝากชวน
ได้ครับก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของเขาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีซิงเกิลที่ผมกับดังเนี่ยมา collab กัน ก็อยากให้ลองฟังกันดูเพลงเพราะครับ ได้พี่หนึ่งณรงค์วิทย์มาช่วยเขียนให้ด้วยครับ
โอเคขอบ